คุณรู้ไหม นอนกับไรฝุ่นและเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็นทุกวัน แย่แล้ว ไม่น่าแปลกใจที่ผิวจะคันตลอดเวลา ดูดด้วยเครื่องกำจัดไรสะอาดกว่าผ้านวมมาก พลังดูดแข็งแกร่ง 400 วัตต์ การตีด้วยความถี่สูง 7,000 ครั้งต่อวินาที ดูดสิ่งสกปรกบนเตียงได้ทุกชนิด กำจัดเชื้อแบคทีเรียนอบนเตียงได้ 99% นอนหลับสบายมาก เครื่องกำจัดไรความถี่สูงในครัวเรือนรับประกันคุณภาพ 1 ปี โปรโมชั่นราคาพิเศษซื้อแล้วคุ้มค่ามาก ชีวิตไร้ไรเริ่มจากตอนนี้ โปรโมชั่นจำกัดเวลา ขยายหมอน 200 เท่า คุณยังกล้านอนไหม ไม่ได้ตากผ้านวมเป็นเวลานานเตียงเต็มไปด้วยไร เครื่องกำจัดไรความถี่สูงสำหรับบ้านรับประกัน 1 ปี ราคานาทีทอง แรงดูดสูงสุด 400 วัตต์ ทำความสะอาดเตียงใน 30 วินาที กำจัดแบคทีเรียเตียง 99% และให้คุณนอนหลับสบาย กำจัดไร ฆ่าเชื้อ ลดความชื้น ดูดขน แก้ปัญหาผิว ปัญหาระบบทางเดินหายใจต่างๆ ได้ ทำความสะอาดเตียงให้เสร็จใน 5 นาทีง่ายและมีประสิทธิภาพ ฟังก์ชันการสั่นสะเทือนความถี่สูง และตัวกรองหลายตัว ตัวไรหายไปหมด กำจัดไร ลดความชื้น ดูดขน ปกป้องผิวใช้งานได้ยาวนาน โซฟา พรมขนสัตว์เลี้ยง เสื้อผ้าของเล่นใช้ได้หมด ดูดซาบสิ่งสกปรกทุกชนิดได้อย่างรวดเร็ว ถอดออกได้ทำความสะอาดง่าย การฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลต อัลตราโซนิก 2 เท่า และการกำจัดไรอย่างล้ำลึก อัตราการกำจัดไร 100% รับประกันความปลอด